ตอนที่ 7 โมโห ด้านนอกประตูมิติเสียงระเบิดกัมปนาทดังกึกก้อง เทือกเขาและผืนป่าถึงกับลาพนาศูนย์ ราวกับเทพเซียนฆ่าฟันกันหรือมีคนเอาระเบิดนิวเคลียร์มาลงณจุดนี้ นี่คือการต่อสู้ของระดับมหาปรมาจารย์งั้นหรือ ตงไห่ตอนนี้ยืนกลืนน้ำลายหลายอึก แผ่นหลังมันเย็นวาบไม่คิดเลยว่าฝีมือของหัวหน้าของตัวมันจะร้ายกาจถึงขนาดนี้ นี่ถ้ามันถูกนายท่านลูกเต่าเจียวจินตามเล่นงาน ชีวิตในฐานะผู้เล่นมันจะเป็นเช่นไร สิ่งที่เจียวจินหัวหน้าของมันแสดงออกมา แย่แล้ว นี่มันไม่ต่างกับตัวละครเนื้อเรื่องระดับบอสเลย งานนี้ข้าตายแน่ๆข้าตายแน่ๆ หัวหน้ายิ่งเป็นพวกเจ้าคิดเจ้าแค้นอยู่ ทำไม แต่ก่อนท่านไม่บอกเล่าว่าท่านเก่งแบบนี้ ตงไห่กล่าวกับตัวเองน้ำเสียงแผ่วเบา ก่อนจะมองไปที่ซากชีวิตที่ยืนรายล้อมไปด้วยคนของสำนักดาบนักบุญเขาเสียดฟ้าหนึ่งใน12สำนักล้ำเลิศที่ปกครองโลกใบนี้ จูเต๋ออี้เสียงหุ้ยเหอสมญานามดาบสายธาราแห่งความการุยแผดดัง คุณชายน้อยรูปงามที่เป็นผู้เล่นตอนนี้คล้ายหน้าเสีย จดจ้องมองซากชีวิตของหลิวเช่อหากแต่มันเป็นผู้เล่นจะมีซากชีวิตได้อย่างไร ในเกมเทพอมตะมีกฎข้อหนึ่งที่เหล่าผู้เล่นรู้กันดี นั่นคือความสมจริง นอกจากเสื้อผ้าชุดสีขาวติดกายที่แสนสามัญ หากเจ้าตายสิ่งของใดๆในโลกแห่งเกมเทพอมตะ ของทั้งหมดจะตกอยู่ที่พื้น ยกเว้นว่าผู้เล่นคนนั้นจะไปสู่ขอบเขตมหาปราชญ์สร้างช่องว่างมิติเล็กในกายได้ สิ่งของเหล่านี้จึงจะไม่หายไปเมื่อตาย แต่ถึงอย่างนั้นแม้จะมีมิติขนาดเล็กในกาย แต่ถ้าของสิ่งใดเกี่ยวกับภารกิจ สมบัติเทพ เหล่าผู้เล่นหรือผู้วิเศษ เมื่อถูกฆ่าของจะตกทันที แต่ตอนนี้ไอ้จอมโจรโสโครกมันตายแล้ว นอกจากของไม่ตก เหตุใดมันจึงมีซากศพอยู่ด้วย คุณชายน้อยรูปงามจูเต๋ออี้และตงไห่ที่อยู่ไม่ไกลคล้ายจะไม่เข้าใจ หากแต่เมื่อจูเต๋ออี้ได้เดินไปดูใกล้ๆ นี่มัน จูเต๋ออี้ปากอ้าด้วยความตกใจ ผู้อาวุโสหุ้ยเหอหันหลังกลับสะบัดมือเสียงดัง เอามือไขว้หลังเดินจากไป ใบหน้าแทบจะไม่หันมองจูเต๋ออี้ แสดงออกถึงความไม่พอใจอย่างชัดเจน เสียงจากระบบของจูเต๋ออี้ดัง อาวุโสหุ้ยเหอไม่พอใจคุณ ความสัมพันธ์ของท่านกับหุ้ยเหออยู่ในระดับ-110 คะแนนเป็นเวลา 90 วัน -35 คะแนน ความสัมพันธ์ของคุณกับอาวุโสหุ้ยเหอเป็นการถาวร -20 คะแนน ความสัมพันธ์ของคุณกับสำนักดาบนักบุญเขาเสียดฟ้า ความสัมพันธ์ของคุณกับอาวุโสฮุ่ยเหอเดิมอยู่ที่ 80 คะแนน อยู่ในระดับพื้นฐานค่อนข้างสูง สามารถขอร้องหรือขอคำแนะนำอาวุโสฮุ่ยเหอได้ในเรื่องเล็กน้อยและในระดับเหมาะสม ปัจจุบันค่าความสัมพันธ์ของคุณคือ -30 คะแนน มีโอกาสเล็กน้อยที่อาวุโสฮุ่ยเหอคิดจะฆ่าคุณ มีโอกาสสูงที่คุณจะได้รับการลงโทษจากสำนักเพราะความไม่พอใจของอาวุโสฮุ่ยเหอ ที่เป็นเช่นนี้เพราะภารกิจนี้มีระดับความสำคัญมากเกินไป ลึกๆอาวุโสฮุ่ยเหอคาดหวังความสำเร็จจากการได้รับสมบัติเทพ เพื่อโอกาสในการบรรลุตบะบำเพ็ญสู่ขอบเขตเทพเจ้า น่าเสียดายคุณทำให้อาวุโสฮุ่ยเหอผิดหวัง เสียงกัดฟันของจูเต๋ออี้ดัง ก่อนจะหันมองตงไห่อดีตลูกน้องของหลิวเช่อ ตงไห่ตอนนี้ได้แต่ยิ้มแหยงๆ คุณชาย เงิน500 ล้านหยวนคือข้าไม่ต้องการแล้วขอรับ <laughs> เสียงหัวเราะในลำคอจูเต๋ออี้ดัง ไอ้สารเลวตงไห่ นอกจากเอ็งจะให้ข่าวสารผิดพลาด เอ็งยังกล้าพูดเรื่องเงินอีก ช่างกล้าช่างกล้านัก มุมซ้ายของศีรษะ เส้นเลือดปูดโปนของจูเต๋ออี้ช่างชัดเจน อย่าว่าแต่500 ล้านเลยตงไห่ แค่1 หยวนเอ็งก็ไม่มีทางได้ ด้านหลังของจูเต๋ออี้คล้ายปรากฏร่างจอมดาบชุดขาวที่ใหญ่โตนับสิบจัง ร่างของจูเต๋ออี้พุ่งผ่านร่างของตงไห่ไปอย่างรวดเร็ว หลอดเลือดแดงของตงไห่ถึงกับหายไปในพริบตา คุณชายจูท่าน ตงไห่พยายามหันมองจูเต๋ออี้ หากแต่มันก็ต้องตกตะลึงยิ่งกว่า เมื่อเห็นว่าในมือของจูเต๋ออี้ถืออะไรอยู่ ลูกเหล็กสีแดงที่มีอักษรเวทเขียนอยู่ถูกปาเข้าใส่ร่างของตงไห่ที่กำลังจะสลายลูกแล้วลูกเล่า ตงไห่แผดเสียงอย่างน่าสังเวชว่า ไม่ไม่ไม่ คุณชายได้โปรดเมตตาแต่ก็สายไปแล้ว หน้าแคปซูลเกมของตงไห่โลกที่ดำมืด ข้อความหนึ่งดังก้องต่อเนื่องไม่หยุด คุณได้ถูกคำสาปแห่งเทพเจ้า 1,999 วันต่อจากนี้ คุณไม่อาจจะตื่นขึ้นในโลกแห่งเกมเทพอมตะได้ พูดวิเศษตงไห่ ในประตูมิติดินแดนแห่งเทพล่วงหล่นที่แสนวุ่นวาย เสียงหัวเราะของหลิวเช่อดังแผ่เบาอย่างมีความสุข ครั้งนี้นี่จะใช่ตัวจริงของมันหรือไม่ ตอนนี้รอบตัวหลิวเช่อผู้นี้ช่างมืดมิดเสียเหลือเกิน แท้จริงมันอยู่ที่ไหนกันแน่ คุณชายซุนเห็นความวุ่นวายภายนอกแล้วหรือยังขอรับ เสียงจิตของหลิวเช่อกำลังพูดกับใครบางคนผ่านไผ่จิตที่กัดในปาก ณ หอสูงที่ด้านนอกมองกลับมา หอแห่งนี้คล้ายทำด้วยทองทั้งหลัง แท่งเสาแต่ละคานแต่ละเสาราวกับมีช่างฝีมือระดับเทพมาแกะสลักมังกรม้วนขดทำให้มันราวกับมีชีวิต บุรุษผู้หนึ่งยืนข้างไผ่จิตสีทองที่มีลายสลักรูปปักษา บุรุษผู้นี้ใบหน้าคมสันในตาแฝงความฉลาดลึกล้ำ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแม้แต่ในเหล่าตัวละครหลักหรือ NPC ยังต้องนับว่าเป็นของชั้นหนึ่ง ผู้เล่นทั่วไปไม่มีทางได้สัมผัสเสื้อผ้าราคาแพงเช่นนี้ ตอนนี้ในมือบุรุษผู้นี้มีกระจกขนาดพอดีมือ กำลังฉายภาพเหตุความวุ่นวายหน้าทางเข้าประตูมิติที่แสนคุ้นตาอยู่ คุณชายซุนผู้นี้คือใคร
ฮ่าฮ่าฮ่าช่างสมเป็นท่านจอมโจรโสโครก เมื่อเทียบกับน้องชายซุนซู่เย่คนนี้ พี่ชายจอมโจรโสโครกดูเป็นยอดคนไปเลยนะขอรับ
หลิวเช่อหัวเราะในลำคออีกครั้ง คุณชายซุนผู้นี้ช่างรู้จักพูดเอาใจคน แม้จะร่ำรวยแต่ก็มีความนอบน้อม มีลักษณะของผู้ที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย นับว่ามีทักษะของยอดคนในการเข้าสังคมยิ่ง หากแต่หลิวเช่อก็หาได้สนใจเรื่องนี้ วันนี้เรื่องของการค้าสำคัญที่สุด
คุณชายซุน สิ่งที่น้องชายคนนี้ขอร้องพี่ชายไป พี่ชายซุนจัดหาให้น้องได้แล้วหรือยัง เฮ้อเฮ้อถ้าพี่ซุนจัดการเรื่องนี้ให้น้องได้ ไอ้กล่องสลักเทพอะไรนี่ น้องจะรีบเอาไปให้พี่ชายซุนในทันทีเลย
คุณชายซุนซูเย่ตอนนี้หัวเราะบ้าง
พี่ชายจอมโจรโสโครก เรื่องนี้น้องชายจัดการให้พี่ชายแล้ว บ้านพักในเขตคุ้มครองพิเศษชั้นใน เมืองใหม่ช่างไหเถียน และโอกาสได้รับการเข้ารักษาในโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลกในเครือซุนกรุ๊ป น้องชายเตรียมไว้ให้พี่ชายหมดแล้ว พร้อมโอนอีก500 ล้านหยวนให้ทันทีที่น้องชายได้กล่องเทพสลัก พี่ซุนใจดีเกินไปแล้ว เกินไปแล้วจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า
ซุนซูเย่พยักหน้ารับเบาๆ ก่อนกล่าวอืมอืมอืมเป็นเสียงจิต พร้อมถามว่าเมื่อไหร่หลิวเช่อจะมาส่งของให้ หลิวเช่อตอนนี้รีบตอบ บอกว่าหลังจากหนีเสร็จ ตัวเองจะใช้ค่ายกลข้ามฟ้าไปยังเมืองหลวงอันดับหนึ่งทันที อีกเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์เกมจะปิด คงต้องใช้เวลาราวสัปดาห์ หลังเซิร์ฟเวอร์เกมเปิดจะไปส่งกล่องสมบัติเทพถึงมือพี่ซุนทันที ซุนซูเย่หัวเราะ พร้อมพูดว่าเชื่อใจหลิวเช่อ ในระหว่างนี้จะเอารถไปรับและพาหลิวเช่อไปดูบ้านใหม่ด้วยตัวเองด้วย หลิวเช่อพยักหน้ารับพร้อมยิ้มอย่างมีความสุข ณ เมืองหลวงอันดับหนึ่ง หรืออีกชื่อมหานครมังกรหลับ ซุนซูเย่เอาไผ่จิตออกจากปาก ก่อนเอนกายเบาสบาย มุมปากยกยิ้ม สตรีงามในชุดจอมยุทธหญิงถึงกับต้องหันมองและถามอย่างแปลกใจ คุณชายวันนี้มีเรื่องอะไรดี คุณชายเล่นยิ้มไม่หุบเลย ซุนซูเย่หัวเราะเบาๆ หันมองสาวสวย ก่อนจะพลิกมือดึงสุราเป็นสายน้ำออกจากกาที่อยู่ห่างออกไปเกือบ5ช่วงตัว พลิกมืออีกครั้งจอกสุราสองจอกก็ลอยอยู่บนมือ สุราล้ำค่าม้วนหมุนที่มือคุณชายซูเย่ แสดงถึงฝีมือของสุดยอดผู้บำเพ็ญชั้นสูง จอกจอกจอกสุราถูกลินใส่จอก
เลขาเย่ดื่มเป็นเพื่อนผมนะ
เย่จือเลขาผู้ทรงเสน่ห์นางยิ้มแก้มแดงทันที เมื่อดื่มหมดจอกซุนซูเย่ที่ไม่อาจจะปกปิดใบหน้าอารมณ์ดีได้จึงเริ่มอธิบาย
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเลขาเย่ พอดีว่าอีกไม่นาน ผมจะได้คนเก่งมาช่วยงาน นอกจากนั้นดูท่า คราวนี้จะเป็นผมที่ได้กลายเป็นเทพเจ้าในเกมเทพอมตะได้ก่อนใคร ภารกิจลับเทพมังกรทองของผมกำลังจะสำเร็จแล้ว
คุณชายนั่นคือภารกิจระดับ SS บวกที่คุณชายได้มาจากราชวงศ์มังกรน่ะเหรอ นี่คุณชายได้กล่องเทพสลักอะไรนั่นแล้วเหรอคะ
น่าจะเป็นแบบนั้น
ซุนซูเย่ยิ้มอย่างมีความสุขก่อนจะนึกอะไรได้
เลขาเย่ วันนี้เมื่อเซิร์ฟเวอร์เกมปิด คุณช่วยจัดดูตารางงานให้ผมที ถ้าไม่มีเรื่องสำคัญอะไร พรุ่งนี้ผมต้องการยกเลิกทุกงาน ผมต้องการพาเพื่อนใหม่ของผมไปดูบ้านใหม่ของเขา และต้องการเลี้ยงเขาที่ห้องอาหารชั้นหนึ่งในโรงแรมของเราด้วย ผมต้องการความเป็นส่วนตัว นอกจากนั้นถ้าเป็นไปได้ ช่วยนัดคุณหมอหวานซูมาหาผมด้วย
คุณหมอหวันซูใช่อาจารย์แพทย์ที่ดูแลเรื่องหัวใจใช่หรือเปล่าคะ เย่จือถามอย่างใคร่รู้
ใช่แล้ว
คุณชายมีอาการโรคหัวใจเหรอคะ เย่จือตอนนี้ถามโดยมีสีหน้าเป็นห่วง ซุนซูเย่ส่ายหน้า
น้องชายของเพื่อนผมน่ะ
เย่จือตอนนี้ถอนหายใจโล่งอก ซุนซูเย่จับแก้มเย่จือหยิกเบาๆ เย่จือเธอหน้าแดงมาก นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ